ทุกครั้งที่โยมมีทุกข์ ให้นึกถึงบุญกุศลที่โยมได้ทำมา ขออำนาจแห่งพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดาผู้ให้กำเนิด ให้อธิษฐานจิต ขอเวรภัยทั้งหลาย จงปราศจากหายไป บุญเท่านั้นที่จะคุ้มครอง บุญเท่านั้นที่จะรักษา ไหว้เจ็ดครั้งก่อนนอน เคล็ดศักดิ์สิทธิ์ของสมเด็จโตวัดระฆัง เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต ทำทุกวันดีทุกวัน ไหว้ครั้งแรก เพื่อบูชาและขอขมาพระพุทธเจ้า น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน ที่ช่วยชี้ทางสว่างให้กับสัตว์โลก พร้อมสำนึกน้อมรับ ในสิ่งที่พระพุทธองค์ฝากเราไว้ ให้ปฏิบัติได้แก่ทาน ศีล และภาวนา ไหว้ครั้งที่สอง เพื่อบูชาและขอขมาพระธรรม น้อมระลึกถึงคุณงามความดีของพระธรรมคำสั่งสอน ที่เป็นสัจธรรมที่ช่วยหรือถอนกิเลส ให้สัตว์โลก และนำพาสัตว์โลกสู่ความสุขอย่างแท้จริง พร้อมสำนึก และน้อมรับพระธรรม ที่พอจะนึกออกมาพิจารณาเนืองๆ ไหว้ครั้งที่สาม เพื่อบูชาขอขมาพระสงฆ์ สาวกผู้มีพระคุณสานต่อ จากพระพุทธเจ้า ในการช่วยกันนำพาสัตว์โลกสู่ทางสว่าง ระลึกถึงพระที่ท่านเคารพรักนับถือ แล้วอธิษฐานให้มาเป็นครูบาอาจารย์ เพื่อปกปักรักษาท่าน พร้อมสำนึก และน้อมรับในการช่วยส่งเสริมสถาบันสงฆ์ เพื่อช่วยการสานต่อศาสนา เช่นบำรุงสงฆ์ น้อมรับคำสอน ทำบุญตักบาตร และช่วยเผยแพร่ธรรมเป็นต้น ไหว้ครั้งที่สี่ เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมาพ่อแม่ ไม่ว่าท่านทั้งสอง จะล่วงลับหรือยังอยู่ การกราบไหว้ท่านก่อนนอนเป็นประจำ จะช่วยสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิต และส่งเสริมให้ผู้กราบ ได้บุตรที่ดีในอนาคต การงานและชีวิตส่วนตัว ของผู้กราบจะเจริญรุ่งเรือง ด้วยอานุภาพแห่งความกตัญญู ขอให้ท่านน้อมระลึกถึงพระคุณของพ่อแม่ ในขณะที่กราบพร้อมขอขมาท่านด้วยใจจริง น้อมสำนึก ว่าจะไม่ทำความผิดต่อพ่อแม่ อีกทั้งในภพนี้และภพหน้า ไหว้ครั้งที่ห้า เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา พระสยามเทวาธิราชและพระมหากษัตริย์ ท่านเหล่านี้ ล้วนมีบุญบารมี ในการปกปักรักษาบ้านเมือง บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้บ้านเมืองของพวกเรา พึงกราบไหว้ก่อนนอน เพื่อขอขมาและขอบารมีท่าน มาปกปักรักษาสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต ขณะกราบพึงน้อมระลึกสำนึก ในหน้าที่ที่ท่านต้องทำเพื่อประเทศชาติ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาอนุโมทนา และคอยส่งเสริมกิจการงานท่านให้เจริญรุ่งเรือง ไหว้ครั้งที่หก เพื่อกราบไหว้บูชาขอขมา ครูบาอาจารย์ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งหลายไม่ว่าท่านเหล่านั้น จะมาในรูปแบบไหน เป็นเพื่อน เป็นครู เป็นคนรู้จัก เป็นเจ้านาย พึงน้อมระลึกสำนึก ในบุญคุณของพวกท่านเหล่านั้น และขอขมา ต่อสิ่งที่ได้ทำผิดพลาดลงไป ไหว้ครั้งที่เจ็ด เพื่อกราบไหว้ขอขมาเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ และเป็นดวงวิญญาณ จากหลายภพหลายชาติ หมายถึง แม้แต่สัตว์ที่ท่านทานเข้าไป ให้ท่านน้อมระลึก ในความทุกข์ของท่านที่กำลังประสบอยู่ ยิ่งทุกข์มาก แสดงว่ากรรมท่านก็มาก เพราะเคยทำผิดไว้มากตามกฎแห่งกรรมธรรมดาของโลก ให้ท่านขอขมาเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ที่ท่านเคยล่วงเกินไว้ ไม่ว่าจะในภพนี้ หรือภพที่ผ่านๆมา เพื่อขออโหสิกรรมจากเจ้ากรรมนายเวร พึงน้อมสำนึกว่า จะไม่ก่อกรรมร้ายใดๆอีกตราบเท่าที่จะพยายามทำได้ เพื่อไม่ให้เป็นภาระ ในการข้างหน้าอีก คือการไม่ก่อกรรมชั่ว การไม่สร้างหนี้สินให้กับตัวเอง หลังจากได้ไหว้ครบทั้งเจ็ดครั้ง พึงน้อมจิตแผ่เมตตา ดังนี้ พรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก นรกโลก มารโลก ตลอดทั่วขอบรอบจักรวาล ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอให้ทุกรูปทุกนาม จงมีแต่ความสบายจิต สบายใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งสิ้นเทอญ อานิสงส์จากการไหว้บูชาขอขมาเจ็ดครั้งก่อนนอน ทำให้เป็นที่รักใคร่ของมวลสัตว์โลก และโลกวิญญาณทั้งเบื้องล่างและเบื้องบน หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น ยศตำแหน่งรุ่งเรืองเจ้านายเมตตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไปที่ไหนก็แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆ จิตแจ่มใสมีสติ มีความเมตตาและความอ่อนโยนอยู่เนืองๆ สติปัญญาดีไม่อับจนหนทาง ปราศจากเจ้ากรรมนายเวรอาฆาตพยาบาท เงินทองไหลมาเทมา ด้วยอานุภาพของสิ่งทั้งเจ็ดที่กราบไหว้ จิตเกิดสมาธิได้เร็ว จิตไม่มีมารมาคอยทำให้ฟุ้งซ่าน ปัญหาชีวิตคลี่คลายจากหนักเป็นเบา ครอบครัวเจริญรุ่งเรือง รักใคร่ปรองดอง คติคำสอน สมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ธรรมะมหัศจรรย์ ตามรอยธรรมสมเด็จโต ที่กล่าวมาแล้วคือการกราบทั้งเจ็ดประการ นอกจากกราบปกติ คือพระพุทธทั้งสามประการแล้ว จะมีเพิ่มมาอีกสี่ประการ คือหนึ่ง คุณของบิดามารดา สอง คุณของครูบาอาจารย์ สาม คุณของพระไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา และสี่ คุณของสัพพเทวตา คุณของเทวดาทั้งหมด วิธีการกราบอย่างไร ผลของการกราบเจ็ดประการส่งผลอย่างไรบ้างต่อเรา ปกติแล้วเราก็กราบแค่สามครั้ง เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แต่ด้วยเหตุว่าบางคนไม่ได้สวดมนต์เป็นปกติ เมื่อหัวถึงหมอนก็นอนเลย จึงได้มีครูอาจารย์ท่านแนะนำ ให้มีการกราบไหว้เจ็ดครั้งก่อนนอน สำหรับท่านที่ไม่ได้สวดมนต์ก่อนนอน วิธีการมีดังนี้ ข้อที่หนึ่ง เราจำ จำนวนการกราบพระคุณทั้งเจ็ดประการให้ได้ ตัวอย่างเช่น เราจะกราบครั้งที่หนึ่ง คือคุณของพระพุทธเจ้า ก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชา องค์พระพุทธคุณ แล้วก้มลงกราบครั้งที่หนึ่งเป็นต้น ประการที่สองประกอบกับตอนท้าย เราต้องใช้การอธิษฐานเพิ่มเข้าไปกล่าวคือ ข้าพเจ้าได้กราบไหว้บูชาพระคุณทั้งเจ็ดประการแล้ว ขอพระคุณทั้งเจ็ดประการ ได้โปรดช่วยคุ้มครองป้องกันตัวข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นภัย จากพยันอันตรายต่างๆ ที่จะมาถึงตัวของข้าพเจ้า และขอให้ข้าพเจ้ามีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ประการที่สาม อธิษฐานเพิ่มเติมด้วยสำคัญนี้ คือให้พระคุณ ทั้งหมดคุ้มครองข้าพเจ้า ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยอันนี้สำคัญมาก โดยหลัก การกราบหากไม่สวดมนต์ เราก็ต้องกราบทั้งเจ็ดประการ ก่อนนอนและตื่นนอน จำนวนสองครั้ง เพื่อความคุ้มครองทั้งกลางวันและกลางคืน หรือทั้งยามหลับและยามตื่น หากเวลาเราตื่นนอนทำไม่ได้ ก็ต้องอธิษฐานในข้อนี้รวมเข้าไปด้วย และประการที่สี่ ส่วนการคุ้มครอง สามรสคุ้มครอง ป้องกันภัย ไปถึงคุณไสยต่างๆก็สามารถป้องกันภัยได้ด้วย โดยเคยมีคนทดลองกันมาแล้ว คงมีเพียงเท่านี้ เพื่อแบ่งปันสาธุในธรรม